แหมมาช้าจังเลยนะยายคุณหนู
มาช้าขนาดเนี้ยพวกฉันจะอิ่มทิพย์กันอยู่แล้ว
เอาหน้ามามามาสั่งอาหาร สั่งอาหารค่ะ
ครับ รับอะไรกันดีครับ
ผมเอา กุ้งกระเทียมไข่ดาวราดข้าว
กุ้งกระเทียมได้ครับ
ฉันเอากะเพราเนื้อไข่ดาวค่ะ
ของฉันเอากะเพราหมูสับไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่พริกนะคะพอดีว่าแพ้กระเทียมอะค่ะแล้วก็ทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ
โอเคครับ รอสักครู่นะครับ
แกเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
ยี่เฟสนี่เรื่องมากไม่เปลี่ยนเลยนะ แกว่ามันแพ้จริงปะ
ฉันว่าไม่อ่ะ มันเคยบอกว่ากินกระเทียมแล้วกลิ่นปากแรง ฉันว่ามันกระแดะไปงั้นแหละ
เราต้องพิสูจน์ปะ
ยังไงอ่ะ
เฮ้ยเฟรชแกเป็นไรปะวะ
ไม่รู้อ่ะฉันรู้สึกคันๆอ่ะ
ไปโดนตัวไหนมาปะเนี่ย
อย่ามาสำออยไอ้ลูกคุณหนู เฟส ไอ้เนี่ย
แกฉันหายใจไม่ออก
ไอ้เนี่ย โอเคปะเนี่ย
เฮ้ย คุณครับ เป็นอะไรบ้างครับเนี่ย คุณ
เฮียฉันว่าอาการคล้ายๆคนแพ้อาหารนะคะ รีบพาไปโรงพยาบาลเถอะค่ะ
ลุกไหวไหมครับ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเฮีย จัดเลยค่ะคุณตำรวจ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่า ร้านอาหารของคุณประมาทจนทำให้เกิดอันตรายเกือบถึงชีวิตครับ
ฉันกำชับพวกคุณแล้วนี่ค่ะว่าห้ามใส่เพราะฉันแพ้
ไม่จริงค่ะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ
อย่าไปฟังนะครับคุณตำรวจ จับพวกมันเลยครับ
แล้วถ้าผมจะบอกว่า พวกผมมีหลักฐานแล้วครับ
หลักฐานอะไรคะ
ก็หลักฐานที่จะทำให้พวกผมเนี่ย พ้นข้อกล่าวหาไงล่ะครับ
พี่ขอแก้ไขเมนูเมื่อกี้หน่อยครับผม กะเพราไข่ดาวหมูสับอะครับ ที่ว่าไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่พริกอะครับ ขอเปลี่ยนเป็นใส่นะครับ
โอเคได้ค่ะ
แต่ว่าขอแบบว่าสับแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ส่วนกะเพราเนื้อไข่ดาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นไม่ใส่พริกกับกระเทียมนะครับ
โอเคค่ะกะเพราเนื้อไม่ใส่พริกกับกระเทียมนะคะได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
น้องครับ
ค่ะ
พี่ขอแก้ไขเมนูเมื่อกี้หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
กะเพราหมูสับไข่ดาวอะครับ ที่บอกว่าไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่พริกอะครับผมขอแบบใส่นะครับ แต่ว่า เอาแบบสับละเอียดละเอียดเลยนะครับผม
โอเคได้ค่ะ
ส่วนกะเพราเนื้อไข่ดาวเนี่ยเปลี่ยนเป็น ใส่ไม่ใส่กระเทียมกับพริกแทนนะครับ
ไม่ใส่กระเทียมกับพริกนะคะ โอเคได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยเฟรชแกเป็นไรปะวะ
ไม่รู้อ่ะฉันรู้สึกคันๆอ่ะ
ไปโดนตัวไหนมาปะเนี่ย
อย่ามาสำออยไอ้ลูกคุณหนู
แล้วอย่างนี้เนี่ย ยังคิดว่าผมเป็นคนผิดอยู่ไหมครับ
เพื่อนของคุณมาขอสลับเมนู อย่างนี้ก็ต้องถามเพื่อนของคุณแล้วล่ะค่ะ ว่ามีเจตนาอะไร
แล้วถ้ายังไม่เชื่ออีกเนี่ย ผมเปิดกล้องให้ดูก็ได้นะครับ
สรุปมันเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า มอนนี่ สแตม ถ้าแกไม่พูด ฉันจะขอดูกล้อง และฉันจะแจ้งความเอาให้ถึงที่สุด แต่ถ้าแกยอมรับผิดตอนนี้ ฉันจะถอนแจ้งความ
ขอโทษ พวกเราขอโทษจริงๆนะเฟส คือ พวกเราแค่อยากพิสูจน์ว่า เฟสจะ แพ้จริงๆ หรือแค่ กระแดะแค่นั้นน่ะ
อย่าเอาผิดพวกฉันเลยนะ พวกฉันไม่ได้ตั้งใจ รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการหรอ พวกแกโตขนาดนี้แล้ว อายุขนาดนี้แล้วอ่ะ แกยังแยกไม่ออกอีกเหรอ ว่าอะไรควรเล่นไม่ควรเล่น ถ้าฉันตายขึ้นมา แกจะรับผิดชอบไหวไหมคะ เรื่องความเป็นความตายไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ ฉันจะไม่เอาความพวกแกละกัน แต่ฉันจะไม่ขอคบกับเพื่อนปัญญาน้อยกว่าเด็กอนุบาล ขอบคุณแล้วก็ขอโทษนะคะ คุณตำรวจ
ครับ ถ้าผู้เสียหายคนก่อนไม่แจ้ง งั้นตอนนี้ผมแจ้งได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าพวกเขาเข้ามาทำให้ผมเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
อย่านะคะฉันขอโทษ
ขอโทษจริงๆนะครับ อย่าจับพวกเราเลยนะครับ โทษนะครับ